นี่นะครับ เวลาที่เขาเจอแดด เขาจะเอาปีกชี้ขึ้นฟ้าครับ <laughs> อาบแดดครับ อาบแดด แหม่ กลางปีกร่อนเลยนะ ถ้าอาบแดดเขาครับ รับแสงครับ รับแสง นี่น้องเล็กไปแล้ว โอ้โห ไปถึงปุ๊บโดนแดดปุ๊บก็กางเลย <laughs> มีความสุขครับนกเรา ปล่อยเขาอยู่กับบ้านเนี่ย <laughs> ถ้ารับแดดครับ อาบน้ำตากแดดครับ สบายเขาแหละ